สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนบันๆด้านกีฬาฟุตบอลครับ มาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ นัดที่ หก ของฤดูกาล ประจำค่ำคืนวันเสาร์นะครับพี่น้อง โอ้โห หลายคนคงจะได้ดูเกมถ่ายทอดสดได้ดูไฮไลท์นะครับ ติดตามความเคลื่อนไหวกันอยู่แล้ว ก็เอาเป็นว่ามาสรุปมาพูดคุยนะครับ แสดงทัศนะแบบบ้านๆให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกัน อันดับแรกครับเราไปดูเรื่องของ สกอร์แล้วก็ผลการแข่งขันกันสักนิดหนึ่งนะครับ คู่หัวค่ำ ซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับ เป็นเชลซีที่แพ้คาบ้านให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ซิตี้ได้ประตูชัยจากกาเบรียลเคซุสในช่วงครึ่งหลัง ก่อนที่ คู่ที่ลงทำการแข่งขันพร้อมกันนะครับ เป็นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เจอกับแอสตันวิลล่า ก็ไม่น่าเชื่อว่าตลอดทั้งเกมนะครับแมนยูทำอะไรแอสตันวิลล่าแล้วก็มาเสียประตูให้กับวิลล่าในช่วงนาทีที่ แปดสิบแปด ช่วงทดเจ็บนะครับแมนยูได้จุดโทษแต่บรูโน่แฟร์นันด์ซัดข้ามคานนะครับก็กลายเป็นว่า นัดที่แล้วแมนยูเสียจุดโทษแต่ ดี เค อาร์ เซฟได้ได้สามแต้มมา คืนนี้มานัดนี้นะครับแมนยูได้จุดโทษบ้างยิงไม่เข้าเสียสามแต้ม ก็ทั้งเชลซีและก็แมนยูนะครับก็กลายเป็นทีมที่ พบกับความพ่ายแพ้เป็นนัดแรกของฤดูกาลนะครับก็เท่ากับเหลือลิเวอร์พูลทีมเดียว ต่อมาตอนสามทุ่มนะครับก็ยังมีคู่ที่พลิกล็อกอีกนะครับเลสเตอร์เล่นในบ้านครับไล่ตีเสมอเบิร์นลี่ ในเกมที่เจมี่วาร์ดี้ซัดคนเดียวสามประตูนะครับเพราะว่าไปทำเข้าประตูตัวเองให้เบิร์นลี่ขึ้นนำ ก่อนที่วาร์ดี้จะมาไล่จะเป็นคนยิงคืนให้กับเลสเตอร์ทั้งสองลูกนะครับแบ่งแต้มกับเบิร์นลี่ไป สองสอง ช่วงท้ายเกมเนี่ยคริสวูดยิงเข้าด้วยนะครับของเบิร์นลี่แต่ว่าโดนยึด วี อาร์ ยึดคืนไปนะครับ แล้วก็เอเวอร์ตันนะครับชนะนอริชซิตี้ไปสองประตูต่อศูนย์และเอเวอร์ตันเนี่ยเป็นทีมเดียวจากเจ็ดคู่ที่ลงเล่นวันเสาร์ที่ชนะในบ้าน นะครับที่เหลืออีกหกทีมมีแต่แพ้กับเสมอครับเจ้าบ้าน คู่ต่อมาครับลีดส์ยูไนเต็ดยังไม่เจอชัยชนะนะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับเวสต์แฮมเป็นหนึ่งประตูต่อสองวัตฟอร์ด เสมอกับนิวคาสเซิลหนึ่งประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับทีมเชียร์ของผม เจ็บปวดเหลือเกินครับลิเวอร์พูล เจอกับเบรนท์ฟอร์ด ตามหน้าสื่อแล้วก็คิดว่ายังไงมันก็น่าจะสามแต้มแม้ว่าเรื่องของสกอร์เนี่ย มันอาจจะไม่ขาดนะครับผมเนี่ยฟันธงไว้ให้ลิเวอร์พูลชนะ สองศูนย์ แต่พอ เกมเริ่มเห็นสถานการณ์ดูแบบนี้เนี่ยคิดว่า เอ่อลิเวอร์พูลได้สามแต้มก็น่าจะบุญโขแล้วนะครับเพราะว่าเกมรับมีปัญหาตลอด เก้าสิบ นาทีจริงๆไม่ว่าจะเป็นคู่เซนเตอร์ที่ดูจะยืนตำแหน่งดูการเข้าสกัดบอลผิดจังหวะผิดที่ผิดทางไปหมดนะครับแล้วก็วิงแบ็กทั้งสองข้างนะครับทั้งซ้ายของโรเบอร์สันขวาเทรนต์อาร์โนก็ไม่อยู่ในฟอร์มที่ดีไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ดีไม่ดีด้วยแล้วก็แย่เลยครับ เทรนต์อาร์โนพยายามที่จะเติมเกมบ่อย เปิดก็ไม่แม่น โรเบอร์สันพยายามที่จะเติมเกมบ่อยก็ไม่แม่นเหมือนกัน ท้ายที่สุด แผง back four ของลิเวอร์พูล สอบตกทั้งหมดครับนี่ยังดีที่ยังมีบางช็อตที่อลิซอนช่วยเซฟแล้วนะครับ ไม่ฉะนั้นแล้วนี่อาจจะแพ้อาจจะแพ้ สกอร์ สามสาม เนี่ยเบรนท์ฟอร์ดนำก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วลิเวอร์พูลก็ตีเสมอจากโชต้าก่อนที่ต้นครึ่งหลังลิเวอร์พูลจะมาพลิกนำจากโมซาลาห์ นะครับแต่เบรนท์ฟอร์ดก็ตีเสมอได้ สองสอง ให้หลังอีกไม่นานดิ เคอร์ติสโจนนะครับมายิงนอกกรอบ เบียดเสาเข้าไปให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำน่าจะประมาณนาทีที่หกสิบห้า ลิเวอร์พูลนำอยู่ สองหนึ่ง ตั้งนานนะครับจนมาถึงนาทีที่ แปดสิบสอง ที่ กองหน้าตัวสำรองนะครับวิสดา วิซ่านะครับของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย เก็บตกลูกคลุกคลิกในในกรอบหกหลาเลยครับงัดข้ามตัวอลิซอนเข้าไป สองสอง อ่าตีเสมอเป็นลูก สามสาม นะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับลิเวอร์พูลก็มีช็อตที่ให้หวาดเสียวตลอดนะครับ แต่ท่านผู้ชมที่ได้ดูถ่ายทอดสดเมื่อคืนเนี่ยจะรู้ว่า ก่อนที่เบรนท์ฟอร์ดจะมาตีเสมอ ลิเวอร์พูลมีโอกาสยิง ยิง สี่สอง เนี่ยสองครั้ง ซาร่าหลุดเดี่ยวแบบโล่งไม่รู้จะโล่งยังไงตลอด เก้าสิบ นาทีมีช็อตจังหวะของซาร่านั่นแหละโล่งที่สุดแต่เขาเลือกที่จะงัดข้ามหัวผู้รักษาประตูสุดท้ายมันข้ามคาน ให้หลังอีกไม่นาน เป็นมาเน่บ้างครับซาร่าจ่ายเข้ามามาเน่ก็ซัดข้ามคาน แต่ของมาเน่ยังพอเข้าใจได้ว่ามันมีกองหลังของเบรนท์ฟอร์ดเข้ามาบล็อกแต่ของซาร่านี่มันมันโล่งจริงๆนะครับซ้ายขวาได้หมดแต่เลือกที่จะชิป สุดท้ายมันข้ามคานออกไปก็ จบเกมได้คะแนนเดียวนะครับสรุปตารางคะแนนตอนนี้นี่เป็นลิเวอร์พูลที่นำจ่าฝูงเดี่ยวๆ ก็จริงแต่ว่ามันนำอยู่แค่ แต้มเดียว นะครับประตูได้เสียของลิเวอร์พูลเท่ากับแมนซิตี้ นะครับแม้ว่าจะยิงได้เยอะกว่าแต่นัดนี้ก็เสียไปอีกสามกลายเป็นเสียสี่ประตูตอนนี้กลายเป็นลิเวอร์พูล เอ่อเป็นทีมเดียวที่ยังไม่แพ้ใครนะครับส่วนแมนซิตี้เป็นทีมเดียวที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกคือเสียหนึ่งลูก ทีนี้ ดูจากอันดับตารางคะแนนเนี่ยต้องบอกเลยว่ายังไม่สามารถพูดได้เลยว่าใครจะเป็นแชมป์ คือแต่ละนัด แต่ละสัปดาห์ มันก็มีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์แฟนลูกหนังอยู่ตลอด อย่างเกมนัดที่แล้วเนี่ย นะครับ แมนซิตี้ ก็ดันไปเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันในบ้าน ท่านผู้ชมลองนึกดูดิครับ เพื่อนๆลองคิดดูถ้าแมนซิตี้ชนะเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย ตอนนี้คือจ่าฝูงแล้วนะ ไม่ใช่จ่าฝูงแค่ประตูได้เสียด้วยซิตี้จะมีแต้มนำ แล้วเนี่ยดูดูเชลซีดูแมนยูเล่น ดูเลสเตอร์เล่น และดูลิเวอร์พูลเล่น แบบนี้บอกเลยครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากับลูกทีมนั่งแสยะยิ้มเลย แล้วนี่เป็น เป็นทีมที่ประหลาดด้วยนะแมนซิตี้เนี่ยเวลาที่ทีมคนทีมอื่นพลาดในแมนซิตี้มักจะไม่ค่อยพลาด แล้วเดี๋ยวดูสัปดาห์หน้านะครับ ซิตี้จะบุกไปเยือนแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูล อาจจะเป็นตัว บ่งชี้ได้ไกลๆว่าลิเวอร์พูล พร้อมไหมฤดูกาลนี้พร้อมหรือเปล่า การที่ได้ฟานไดค์ได้มาติดมาที่ว่าแน่ๆ ตอนนี้เริ่มเห็นแล้วว่า ในวันที่รั่วมันก็รั่วไม่ได้แตกต่างจากทีมท้ายตารางเลย นะครับ ทั้งที่กลางสัปดาห์ เจ เค จัดชุดเล็กลงเล่นกับนอริชในเกมคาราบาวครับที่ชนะ สามศูนย์ ฟานไดค์มาติป เทนอาโน โรเบิร์ตสัน เฮนโด ฟาบินโย เอ่อ มาเน่ ซาร่า พวกนี้ได้พักหมด ได้พักหมดรวมถึงอลิสันเบเกอร์ด้วย นั่งไม่ได้ลงเล่นสักนาทีเดียว มันกลายเป็นดาบสองคมหรือเปล่าครับ พอฟอร์มกำลังจะดีแล้วได้พัก มันก็เลยกลายเป็น drop แล้ววันนี้นอกจากเกมรับที่จะต้องตำหนิแล้วนะครับ กองกลางที่มีฟาบินโยที่เด่นมากนะครับ เด่นมากในนัดก่อนๆ นัดนี้ก็ เกือบจะสอบตก เพราะว่ายังโชคดีที่ว่าฟาบินโยเนี่ยมีแอสซิสต์ให้กับ ซาร่าลูกลูกขึ้นนำ สองหนึ่ง นะครับ มีแอสซิสต์ให้ ที่เหลือก็ไม่ได้ทำอะไร เฮนเดอร์สัน อาจจะเป็นคนที่ขึ้นลง บ่อยแล้วก็มีลูกแอสซิสต์ด้วยหนึ่งลูกนะครับ แต่ หลายๆ ครั้งเราจะเห็นว่าการที่ผม ไปตำหนิแดนกลางเนี่ยเคอร์ติสโจนแม้ว่าจะมีประตู แต่ภาพรวมก็สอบตก ฟาบินโยแม้ว่าจะมีแอสซิสต์แต่ก็สอบตกในพื้นที่ตัวเก็บกวาดหน้าแผง back four ถ้านับเฉพาะ แดนกลาง นะครับ ผมว่าเฮนโดดูดีสุดเพราะว่า มีเติมเกมรุกสนับสนุนเกมรุกมีแอสซิสต์แล้วก็บางจังหวะเขามาช่วยสอนมีอยู่ช็อตหนึ่งที่ลิเวอร์พูลก็เกือบเสียประตู จากการที่เบรนท์ฟอร์ดตัดได้หน้าปากประตูหยอดมาให้กองหน้าโมงตั้ง ไม่น่าเชื่อว่ามาติปยืนห่างจากกองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดมาก พอเข้าพอยืนห่าง เบรนท์ฟอร์ดโมงตั้งโมงตั้งเนี่ยมันข้ามตัวของ มาติปไป ทีนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับวิ่งมานะครับเป็นกองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดอีกตัวหนึ่งวิ่งมาฟานไดไม่ต้องพูดถึงครับฟานไดอยู่ทางฝั่งซ้ายมาไม่ทัน ก็ได้ใครครับได้เฮนเดอร์สันนี่แหละครับ เฮนเดอร์สันที่วิ่งทะลุออกมาจากแดนกลางไม่ใช่ฟาบินโญ เพราะนั้นจึงบอกว่าแดนกลางของลิเวอร์พูล ก็ สอบตกเกือบทั้งหมดมีเฮนเดอร์สันที่พอที่จะอภัยให้ได้บ้างนะครับ ส่วนกองหน้า มาเน่เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าผิดหวัง นะครับโชต้ามีประตู แต่ภาพรวมก็ยังคุกคามเกมรับของเบรนท์ฟอร์ดได้ไม่มากพอ มีซาร่าที่ก็เกือบจะดีแล้วที่ก็เกือบจะดีแล้วมีประตูด้วย ได้บอลฝั่งขวาค่อนข้างบ่อยด้วยแล้วก็มีโอกาสถ้าเขายิงประตู สี่สอง ได้เชื่อว่าสามแต้มเป็นของลิเวอร์พูลแต่พอซาร่าทำไม่ได้แล้วโดนเบรนท์ฟอร์ดตีเสมอเสียสามแต้มเนี่ย ลิเวอร์พูลโทษใครไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาส แต่ เกมรุก ไม่คมใช้โอกาสเปลืองผนวกกับเป็นวันที่เกมรับ มีปัญหาแต่ถ้า แฟนลิเวอร์พูลหรือแฟนลูกหนังได้ดูลิเวอร์พูลเล่นก่อนนั้นนะผมก็เคยพูดแล้วว่าเกมรับของลิเวอร์พูลมันมีปัญหาอยู่แล้วอย่างเกมที่เจอกับ คริสตัลพาเลซ ก็เกือบที่จะเสียประตูอยู่หลายหน เพียงแต่ว่ายังช่วยซ้อนนะมาติปกับฟานไดยังช่วยซ้อนเทรนต์อาร์โนกับโรเบอร์สันไม่ได้อยู่ในฟอร์มแย่ ก็รอดตัวมาแต่มาเกมนี้คือทั้งแผง ทั้งแผง นะครับ เอาแหละ นี่คือบทสรุปของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนวันเสาร์ส่วนวันอาทิตย์นะครับมีเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเจอวูฟสองทุ่ม อาร์เซนอลทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับสเปอร์ตอนสี่ทุ่มครึ่งสเปอร์ถ้าชนะนะครับก็มีโอกาสที่จะกระโดดขึ้นไปอยู่หัวตารางส่วนคู่มันเดย์ไนท์คืนวันจันทร์คริสตัลพาเลซเปิดบ้านเจอกับไบรตันคู่นี้แหละครับสำคัญ ไม่ใช่สเปอร์กับอาร์เซนอลนะครับแต่เป็นคริสตัลพาเลซกับไบรตันคืนวันจันทร์ที่สำคัญสำคัญตรงไหนครับ สำคัญตรงที่ว่า ไบรตันอยู่อันดับหกมีสิบสองคะแนนจากการชนะสี่แพ้หนึ่ง ชนะสี่นัดแพ้หนึ่งมีสิบสองแต้ม ไบรตันถ้าบุกไปชนะคริสตัลพาเลซได้ไบรตันจะเป็นจ่าฝูงใน สุดสัปดาห์นี้ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่หก โอ้ไม่อยากจะคิดอ่ะท้ายที่สุดแล้วอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดครับนี่เพิ่งจะนัดที่หกของฤดูกาลเท่านั้นเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับพ่ออุ้ม FootballLife ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับเรายังมาสนุกสนานตามลุ้นตามเชียร์ทีมรักของพวกเราไปพร้อมๆกันทุกแมตช์ทุกสัปดาห์เท่าที่จะมีโอกาสเอื้ออำนวยนะครับนะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้เลยแล้วกันช่วงบ่ายๆช่วงบ่ายๆแอดมินก็จะฟื้นช่วงโน้นนะครับสวัสดีครับ